สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Moto Custom ของเรานะครับ แล้วก็สำนักเราเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัว วันนี้อาจจะแปลกกว่ารถคันอื่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นรถคลาสสิกนะครับ ตัว Custom เก้าร้อย นะครับของ Honda นะครับ อันนี้เราก็เอานำรถเก่าโบราณนะครับ แล้วก็มาบูรณะใหม่ นะครับ มาบูรณะของเจ้ารถคันนี้ขึ้นมา ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่นำรถเจ้าคันนี้มานะครับ เดี๋ยวเราจะมีรูปเอ่อ before before กับอะไรนะ after เราจะมีรูป before กับ after ให้ดูนะครับ ว่าตอนมาเป็นยังไง แล้วตอนที่ทำใหม่ขึ้นมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ก็ เราเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งคันนะครับ แล้วก็ฟิตโอเวอร์ฮอนเครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับ คันนี้เราเริ่มจากด้านหน้ามาก่อนเลยแล้วกันนะครับ อย่างพวกล้อยางพวกนี้ครับ เราก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ จากการที่เราก่อนที่เราจะเปลี่ยนหรือว่าเราคิดว่าจะทำรถคันนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมก็ต้องมานั่งตามหาพวกรูปรูปถ่ายนะครับ ของรถรุ่นนี้มาก่อนว่า รถ standard เป็นยังไง รถออกศูนย์สมัยก่อนเป็นยังไงนะครับ ส่วนเจ้าของรถคันนี้ เขาก็ ซื้อรถมาใหม่เลยตั้งแต่สมัยก่อนออก ออกมาใหม่เลยนะครับ เป็นชื่อเขาชื่อเดียวเลย แล้วก็ยังเป็นรถที่เขาจอดอยู่ แล้วก็เอามา ทำ ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะความเสียดายของเขาอยากให้เป็นรถคันนี้เก็บไว้ของเขานะครับ เราเริ่มมาจากด้านหน้าเลยนะครับ ก็อย่างล้อยางเงี้ยนะครับ เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับ อย่างพวกโช้คหน้าหรือขาไก่โช้คอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว เราก็เปลี่ยนตัวโช้คใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้เราก็เอานำไปชุบใหม่หมดเลยนะครับ ล้อยางพวกนี้เปลี่ยนทุกอย่างยกใหม่ทั้งคันนะครับ อย่างพวกอุปกรณ์พลาสติกพวกนี้นะครับที่ยังเป็นชุด body ตัวนี้อยู่นะครับเราก็ตัวไหนเราเบิกแท้ได้นะครับแล้วตามหาของได้อย่างพวกบังลมอย่างเงี้ยครับเป็นงานแท้ใหม่นะครับแต่เป็นของเก่าเป็นของใหม่แต่เก่าเก็บสมัยก่อนนะครับที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับเราก็ยังสามารถที่จะเบิกและตามหามาได้นะครับอย่างชิวตัวนี้ก็เบิกใหม่เลยนะครับอาจจะเป็นของเทียมปนกันมีของเทียมของแท้อย่างไม้นี้นะครับก็จะเป็นไม้ของใหม่ขึ้นมาเลยนะครับเบิกใหม่ทั้งลูกมาเลยมาใส่นะครับก็ต้องใช้เวลาในการตามหาของนิดนึงนะครับใช้เวลาในการทำ เยอะกว่ารถปกติทั่วไปกับงาน custom นิดนึงนะครับคันนี้อย่างพวกชุดกุญแจอะไรพวกนี้เราก็เบิกใหม่ทั้งหมดนะครับบังลมส่วนเครื่องเราก็โอเวอร์ฮอลใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำสีให้ออกมาเป็น standard เหมือนเดิมนะครับพวกฝาเครื่องแต่ถ้าเข้าไปดูภายในเครื่องนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องซูมเข้าไปดูภายในเครื่องหน่อย อย่างตัวเครื่องนะครับถ้าซูมเข้าไปด้านในดูนะครับพวก แข้งกลางอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเก่าหมดแล้วนะครับเราก็เอามาปัดใหม่หมดเลยนะครับก็ภาษาบ้านๆผมนะก็เรียกว่าผ่าเครื่องออกมานะครับแล้วก็ ปัดแข้งใหม่นะครับให้ทำความสะอาด เจ้าตัวเครื่องนะครับให้สะอาดเหมือนเหมือนของใหม่เมื่อสมัยก่อนเลยนะครับผม <coughs> ส่วนก็เราก็ไล่ตามขึ้นมานะครับจากส่วนพวกยางมะพร้าวอะไรพวกนี้เราก็เบิกของใหม่ใส่นะครับก็จะเป็นของ Honda แท้นะครับจึงเป็นรถตัวใหม่สามารถที่จะใส่ใกล้เคียงกันได้นะครับ ส่วนพวกยางบังลมนะฮะเราก็ยังสามารถที่จะเบิกเป็นงานของแท้นะครับกลับมาใส่นะครับแต่บางตัวพวกเบาะอย่างเงี้ยครับก็ยังเป็นงานเทียมนะครับที่ยังมีผลิตขายอยู่บ้านเรานะครับส่วนพวกไฟท้ายอะไรพวกนี้ก็ยังเป็นเบิกเป็นของอ่าเป็นของเทียมแต่เป็นงานเก่าสมัยก่อนที่ยังคงค้างอยู่ตามร้านต่างๆนะครับ อย่างนี้ก็ภาพรวมนะครับจากโดยรวมวันนี้นะถ้าใครต้องการที่จะมา restore ใหม่นะครับก็สามารถที่จะนำเข้ามาได้นะครับแต่ก็ต้องขอเน้นเป็น Honda นิดนึงนะครับหลายๆรุ่นนะครับก็ลองเข้ามาปรึกษาหรือว่าดูกันได้นะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ผมลองขี่แล้วนะคันนี้นุ่มมากครับ เราก็สามารถทำเท่าที่เราจะทำได้นะครับว่า พยายามทำเครื่องให้เงียบที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะครับ แต่ก็ทำออกมาคิดว่าน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของรถคันนี้นะครับที่กลับมาเกือบเหมือนใหม่หมดนะครับ ยังไงฝากคันนี้กันไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ